สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้นะคะสำหรับ Energy Check In เนี่ย เปิดมาจริงๆนะไพ่ใบแรกเค้กตกใจมาก แต่ว่าเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะคะ ลองฟังดูก่อน อันนี้เป็นเรื่องราวหรือว่าเป็น Energy ของคนที่ เลิกลากันหรือว่าหยุดคุยกันไปบล็อกกันไปด้วยเหตุผลต่างๆ นานานะคะ แต่ว่าตอนนี้มีคนเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ผิดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มิถุนตุลกุมนะคะ Energy ของเขาในตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เขาเป็นคนธาตุน้ำเหรอ เขาเป็นคนมีนกรกฎพิจิกป่ะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้ คือตัวเขาดู busy มาก ดูยุ่งมากๆเลย มีอะไรให้ทำเยอะ ออกไปพบปะผู้คนงานเยอะกิจกรรมเยอะ เขาไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วยค่ะ อันนี้เป็น energy ของเขาตอนนี้นะ ในขณะที่ energy ของคุณน่ะ คุณอยากเจอเขามากเลย คุณคิดถึงเขา คุณอยากกดไลค์เขา อยากทักไปหา อยากแบบออกมาเจอกันได้ไหม เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม คือ energy คุณน่ะ ทุก 5 นาที ทุก 10 นาที คือคิดถึงเขา คิดถึงเขา ส่อง story เขาส่องเรื่องราวของเขาผ่านโซเชียลมีเดีย ดูว่าเขาอัพ story ไหม โพสอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ออนไลน์อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณคิดแต่เรื่องเขาเลย ในขณะที่เขาคิดแต่เรื่องอื่น แล้วก็ทำกิจกรรมเยอะ พบปะผู้คนเยอะนะคะ ถามว่าตัวเขาเวลาเขามองมาที่คุณนะเขาเห็นอะไร เขามองเห็นคนที่ perfect เขาเห็นคุณนะเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่ดูแตกต่างไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ไม่มีใครเหมือนคุณ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เอาจริงๆนะตามหน้าไพ่คุณเป็นคนที่ตรงสเปคเขามากๆ เป็นคนที่ไม่เหมือนเขาเลยแตกต่างจากเขามาก แต่ดันมีพลังงานดึงดูดบางอย่าง แต่เป็นคนที่น่าสนใจน่าทำความรู้จักและน่าชื่นชม อันนี้คือเวลาที่เขามองคุณนะคะ แล้วเขาก็ยังคิดว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นในชีวิตตลอดเวลาด้วยอะไรเงี้ย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะหรือเวลาตัดสินใจอะไรจะตัดสินใจแบบ ตัดสินใจด้วยความ มั่นใจและฉลาด และผลที่ตามมาก็สำเร็จตลอดเลยอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างชื่นชมคุณมาก ๆ เลยนะคะ ในขณะที่ตัวเขาอะเวลาที่เขามองมาที่คุณน่ะ เอ้ยไม่ใช่ในขณะที่คุณมองไปที่เขา เวลาที่คุณแบบ มองไปที่เขาสิ่งที่คุณเห็นคือคนที่ อยากแต่งงานด้วย อยากให้เป็นเนื้อคู่ อยากให้เป็นคนที่ใช่ บางคนน่ะ ตัวคุณ คือในนี้เค้กรู้สึกถึงคนที่มีเจ้าของแล้วอะค่ะ เค้กไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือเป็นคุณนะที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้ว แต่มันมีคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันมีประโยคที่ว่าเราน่าจะเจอเธอก่อนเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าพูดตรงๆอะตามหน้าไพ่เวลาที่คุณมองไปที่เขาคุณเห็นคนที่ อยากแต่งงานด้วยพ่อของลูกแม่ของลูกประมาณนั้นเลยค่ะ คือชัดๆตรงๆไปเลย ไม่แปลกหรอกถ้าคุณเจอคนที่ตรงสเปคแล้วคุณจะรู้สึกคิดถึงเขาตลอดเวลา ถามว่าตัวเขามอง relationship นี้ยังไง เขามองว่า relationship นี้เต็มไปด้วยความจริงใจ ซื่อตรง พูดตรงๆ ไม่โกหกกันอะไรประมาณเนี้ย เขาเห็นเลยว่าคุณจริงใจแล้วเขาก็จริงใจกับคุณด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่ based on ความเป็นจริง อยู่บนความเป็นจริงทั้งคุณและเขาไม่มีใครโกหกกัน ในขณะที่ตัวเขาอะ ในขณะที่ตัวคุณสิ ทำไมที่อ่านสลับกันอยู่เงี้ย ตัวคุณน่ะ คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกลิขิตมา ถูกฟ้ากำหนดเป็น destiny เป็นเหมือนกับ จังหวะชีวิตแหละ ดวงแหละ ขอพรแหละ เลยได้เจอเขา มันก็เลยเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษ แล้วคุณก็รู้สึกอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ได้นานที่สุด รักษาให้ได้มั่นคงที่สุด ยาวนานที่สุด และไม่อยากให้อะไรมาทำลาย สายใย เส้นใย หรือว่าบอนด์ระหว่างคุณ กับเขา ตัวเขาอะค่ะ ถามว่าเขานำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาอะคิดว่าตัวเองนำความจริงใจ แล้วก็การไม่โกหกมาสู่ความสัมพันธ์นี้ และเป็นการนำมิตรภาพและ friendship ตลอดชีวิตอะเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ คือ เขามองว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเขาพร้อมช่วย ถ้า คุณต้องการแบบ อยากเจอเขาถ้าเขาว่างคือเขา say yes แน่นอนเขาเจอคุณแน่นอนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขา ให้ เวลาให้ความจริงใจ และให้ความมั่นใจว่าเฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ไม่ว่าเรื่องของเรามันจะเดินไปในทิศทางไหนหรืออะไรเกิดขึ้นก็ตามเขาจะยังอยู่ตรงนี้นะ คุณหันมาคุณยังเจอเขานะประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์ ในขณะที่ตัวคุณน่ะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ยคือความไม่แน่นอน เพราะว่า คือถ้าตามหน้าไพ่อะเพราะว่าอารมณ์ของคุณน่ะมันไม่แน่นอน บางวันคุณ happy มาก บางวันคุณก็นอยมาก บางวันคุณก็ไม่เข้าใจความคิดตัวเอง บางวันคุณก็อยากตัดใจ บางวันคุณก็ คือคุณไม่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้เลย ในความรู้สึกในความคิดของคุณ แล้วก็ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ คราวนี้เนี่ย ถามว่าตัวเขาอ่ะเขากลัวเรื่องอะไรที่สุดหรือเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุด มันน่าจะเกิดขึ้นแล้วด้วยสิ่งที่เขากลัวเนี่ย คือตัวเขาอ่ะ ไม่เคยคิดว่าเขาจะตัดคุณหรือเขาจะบล็อกหรือว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่เคยคิดหรือวางแผนมาก่อนไม่ได้คิดนะคะ และ สิ่งที่เขากลัวหรือสิ่งที่เขาคิดว่ามันท้าทายเหลือเกินถ้ามันเกิดขึ้นนั่นก็คือการที่ ใครคนหนึ่งจะต้องตัดอีกคนเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาต้องตัดคุณเพื่อไปคบกับคนอื่นจริงจังและแต่งงาน เขาก็ไม่รู้หรอกว่า เขาจะทำมันได้ยังไงเขาจะบอกคุณตรงๆยังไงว่าเฮ้ย เราอะยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะแต่เราคงเป็นมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาอะต้องตัดคุณเพื่อไปเริ่มต้นกับอีกคนอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขามองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงและมันยากบางคนนะให้ยกตัวอย่าง เขาจะต้องบอกคุณว่าเขาจะต้องไปเรียนมหาลัยอีกที่นึงนะเขาจะต้องไปเรียนป.โทป.เอกนะเขาต้องไปต่างประเทศนะเราสองคนอาจจะต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เขารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากเหลือเกินที่จะบอกคุณยังไง ให้เมื่อบอกแล้วเรายังจะสนิทกันเหมือนเดิมเมื่อบอกแล้วเรายังจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันเหมือนเดิมเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเดิม เขารู้สึกว่ามันยากมากในขณะที่ตัวคุณ สิ่งที่มันยาก สำหรับคุณก็คือ 1 ทำยังไงดีว่าเราจะไม่เรียกร้องจากเขา 2 ทำยังไงดีว่าเราจะชวนคุยโดยที่เขาไม่รู้สึกอึดอัดหรือไม่รู้สึกว่าเรากำลังชวนทะเลาะหรือไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังระแวงหรือถามหาเรื่องอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย3อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณกังวลมาก แล้วก็กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วมันก็จะแบบเกิดเรื่องนู่นนี่นั่นตามมาทำให้ผิดใจแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็มาที่สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือการพูดความจริงและบอกความจริงกับคุณบางอย่างตรงๆ เช่นยกตัวอย่างเหมือนที่เค้กพูดว่า เขาจะแต่งงานแล้วนะ หรือเขาจะ เปิดตัวคบกับแฟนแล้วนะเขาเดทคนนี้อยู่นะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นที่สุดตอนนี้และเค้กคิดว่าบางคนเขาทำแล้วแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วด้วย แต่บางคนเขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้ทำแต่ว่ากำลังจะพูดกำลังจะทำนะคะคือถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยคือเกิดขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ยไม่เกินมกราอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดอ่ะคุณรู้ดีอยู่แก่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่พัฒนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่แต่คุณก็ไม่อยากปล่อยเขาไปสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคือคุณอยากให้เขาอยู่คุณอยากให้เขาเลือกอยู่ตรงนี้กับคุณไม่ว่าจะในสถานะอะไรก็ตามคุณต้องการให้เขาอยู่ตรงนี้เลือกคุณอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนอย่าหายไปอย่าบล็อกเขาอย่าตัดกัน ยอมเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้อยู่ตรงนี้ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นส่วนไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่10เหรียญ คือถ้าตามหน้าไพ่เลยอะตัวเขาจะต้องเลือกอีกคนนึงและไปสานสัมพันธ์แบบมั่นคงกับคนที่เป็นคู่ชีวิต เป็น soulmate เป็น Twinflame เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วย หรือว่าสานสัมพันธ์ด้วยจริงจังอะนะคะ และไพ่ใบแรกที่เปิดมาตอนแรกที่เป็นไพ่3ดาบอะที่เค้กตกใจตอนแรกอะเค้กมองว่านั้นเป็น energy ของคุณที่ หลังจากนี้เมื่อมีการพูดความจริง มีการบอกเล่าหรืออาจจะเห็นด้วยภาพบนโซเชียลมีเดียก็ตามนู่นนี่นั่น อาจจะมีคนที่ต้องเสียใจ ร้องไห้หรือว่าผิดหวังกับสถานการณ์นี้ ซึ่งถ้าตามหน้าไพ่ก็คือเป็นฝั่งของคุณนั่นเองนะคะ ก็เรื่องราวของ Energy Check In ในวันนี้ก็เข้มข้นนะ ถึงเค้กจะพูดเร็วอ่านเร็ว แต่ว่ามันก็ on point แล้วก็ตรงไปตรงมาอยู่ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เรื่อง ทั้งหมดเนี้ยมันจะเกิดติดกันนะ มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาก็คือกันยาสิงกันยาตุลาพฤศจิกานะคะธันวามีบ้าง แต่เด่นๆเลยอีกทีนึงก็คือมกรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาฟังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ไม่ว่าใครจะเลือกหนทางไหนก็ตาม เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ